งานนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับสู้ชีวิตมากค่ะ ก่อนจะไปอัปเดตคิวงานอัปเดตคำคมก่อนนะคะ จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Facebook กาจบัณฑิตจำปาสิน ฝนตกเปียกกายสาว เบียดเนื้อขาว เสียงราวฟ้าผ่าพร้อมอิโมจิหน้ายิ้มนะคะ คำคมของน้องก็เข้ากับบรรยากาศฝนตกมากๆเลยนะคะ เมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ต่อกันด้วยอีกหนึ่งโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินนะคะ เมื่อวานกับวันนี้ฝนตกหนักมาก เอฟ ซี แสดงความรักด้วยการยืนเต้น ยืนเชียร์กลางสายฝนโดยไม่กลัวว่าตัวเองจะป่วย ขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมขนาดนี้รักทุกคนมากๆ พักผ่อนหายาทานดักไว้ด้วยนะครับ เป็นห่วงครับ เป็นโพสต์ที่อ่านแล้วดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ที่น้องเป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่านี่แหละคือน้องไรอันนะคะ จะไม่ให้แม่ๆรักได้อย่างไรล่ะคะ เล็กๆน้อยๆน้องไม่เคยมองข้ามไม่เคยปล่อยผ่านนะคะ น่ารักมากๆค่ะ และนี่ก็เป็นความน่ารักของน้องไรอันนะคะ ที่ไม่เคยมองข้าม ไม่เคยลืมนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย น้องไม่เคยมองผ่าน จะไม่ให้แม่ๆ เอฟ ซี นะคะ รักน้องได้อย่างไรล่ะคะ ก็น้องก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงค่ะ ขอบคุณนะคะที่ห่วงใย เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ต่อกันด้วยอัปเดตคิวงานของน้องไรอันในวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นงานร้องเพลงนะคะ งานวันเกิดค่ะ เข้าได้เฉพาะแขกที่รับเชิญเท่านั้นนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่ไม่ได้รับเชิญเข้าไปในงานนี้นะคะ ก็รอชมรอให้กำลังใจลูกชายได้จากไลฟ์สดของน้าปลานิพาประดิษฐ์ขำนะคะ ขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ